สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมัมี้เป็นปบุญบั้นจันทร์ที่10เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2564ครับมีกุ้งวันทนมายุสนามตะลาดนัดโคก,กระบือเขียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจังหวัดยะโสอนครับมีว่าเป็นมณีเป็นการตกสนามบั้นจันทร์นะครับส่วนมากจะเป็นหัวงัวปู ครน้ำวัวปูมาขายวันนี้วัวถ้ารับงัวส่วนตัวเมียกันมีเล็กน้อยนะครับวันนี้วัวหน้าแน่นครับตอนนี้พอยุคแห้งนอกอยู่เดี๋ยวจะขับเข้าไปน้ำเลี้ยงนะครับวัวคุณหนองฟางครับเพิ่งพี่น้องบรรยากาศลุดได้ห่างกันมาหลายนะครับเดี๋ยวจะมาน้ำวัวมาสื่อวัวนะครับคุณหนองเบิ้งครับเบิ้งบริบทเบื้งบรรยากาศพุทธนามไปก่อนตอนนี้รถวัวกำลังเข้ามาหลายครับ ชื่อค,คนนั้นเสียงไลายดีกว่าใช่ไหมครับเสียล <m urs uit> น์เดียวกำลังเขผาชุดสนาดผมเป็นน้องรัตนามครับมาหอดส้มนี่บัดดีครับพ่อลุงอันนี้ได้ขายไหมครับนี่ขายขายเออขายตัวนี้ขายเท่าไรครับเปิดเท่าไรตัวนี้ตัวนี้ขาย 3จ3พันสามหสสามหม,มื่นเจ็ดพนครับตอนตกัวดตรเจนะครับแต่ขายแล้วนั่นหน่สีนี่ตัวนี้จะขายไปพ่อรุ่งนี่กัวกัวเท่าไพรพอรุ่งกัวสีพันตัวคือตัวละสามหม่นสองต้วขวดขวขววดขวดขวด สองตัวเพราะท่านได้ขายหนูพอลุ่งได้ขายตัวเดียวเดือนมัได้ขายตัวเดียวอ,อ่าฝันนี้นะครับหกหมื่นสองหกหกหมื่นสี่หนูหกหมื่นสี่ถือตัวละสามหมื่นสองครับต่อรองไหนนะพอลุ่งเนาะต่อรองไหนนะครับผมฝากเบอร์ทวได้พอลุ่งอา้มามัมาจากไสครับมาจากกันท,ลลทารุ่มครับกันทารุ่มที่ตะเกียบเนาะที่ตะเกียบครับครับมันหมาดได้พอลุ่งเด้อขอบคุณขอบคุณท่านหลายครับ กับนายหางกำลังมั่วไหลายกำลังจะเขา้าสู้สนามเลยครับเดินย่างหย่างหย่างกันมาดีกว่าสี่แล้วครับเอามาเป็นพวกผมว่าเป็นพวกนี้กับนายหางเป็นพวนายหางครับมัวได้หลาเอาพอดีครับโอ้ตัวยางงายนึน่เปิดไรบ้างนะครับ, 6, รบเปิดสี่หมื่นหกครับเปิดสี่หมื่นหก พัน,นลองได้ชมซีนุ่งกบัดต่อรองไหนน้า <c oughs> เอาฮะต่อรองไหนน้อได้ครับได้เอาวอ้าวากเบอร์โทวนะครับ, <c oughs> บทวดฮ้ยปากเบอร์โทวนะมามีเบอร์โทเออมาจากไสครับ <c oughs> มัจากไม่จากสุรินทร์เนาะมันหมาได้เอานเด้ด <c oughs> คอครับผมขออนุญาตยางเข้าไปข้างในสนามก็แบบมันรั่วหลายฝูด รับท่เด้าเอาถามหน่อนี่ขายเกทไหนน่ว่าเกทสิบสองครับคูนี่หรอูเทบสองเสิบสองือตัวสามหมื่นามสิบหกสามสิบหกสามสินะครับนเบอสามิบหกสามหมื่นหเป็นโตนะครับสามหมื่นหกพันบาทโอ้หลมั่วเขาลักเขาได้หวเขาลักซื้อดีครับตัวสามตัวสามหมื่นหกคับต่อรอเลยนเอาวเอากรเบอร์ทวนะครับปาเบอร์ทวนะ กรโครับศูนย์เก่าแปลหนึ่งหนึ่งศูนย์เก่าแปหนึ่งหนึ่งเก่าเจ็ดหนึ่งเก่าสีเก่าเจ็ดหนึ่งเก่าสีครับจากไซสครับจากนอน้ายรครับผมนนหน้าไจังหวัดใดครับจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เนามันหมาดนาเด้อขอบคุณขอบคุณเลยนะครับเด็กขายดอมงจังหวัดกเนินั่นียบ้านจระเข้หู้งวดไรครับไปยากบัด เลี้ยนทำก้อนเล่พี่น้องวันดีครับ,รบเปิดไลาไปเลยครับเล่เทานี้สามสิบเกยสามสิเกื่เกียนะครับอ้ก็ือสามมื่นเกดยร์หมายเลคบสามมื่เกพันยู่ดีลอยูนดีสามมืเ่เรพันต่อรองไหนนะาเอาครับตอตดแครบตัวแนว ศ8 5ย์แปดห้าครับศูนย์แปดห้าเกียดศูนย์หนึ่งเกียศูนย์หนึ่งห้าแปดศูนย์แปดห้าแปดศูนย์แปดมาจากสครับจากเอออเ่อตวครับเาาติวมันตัวตนะครับเนาะเอามันหมาได้เอาเด้อขออนุญาตครับมั่วหลายหลาได้หอยกัหบาไปายััวดีบทอ้องบรรกาศอสนามครับัวหลายรเน นัวกำลังต่อรัตอนนี้ซีมงนัวสนามเปนหมืนซีมงรัวของบ้านต็มากับตอนผมหาหมองว่างเมอนกันครับมาบ้าเี่ยนอสวัสดีเอาบนามันยักโตครับ่น โอ้ตัวนี้ก็แม่มนี่เปิดตัวนี้ก็เปิดเท่าไรนี่สี่หมื่นเจ็ดพันหาบะสี่หมื่นสี่พันหาครับตัวนี้สีมื่นสี่พันห้าบาทตั่น้องเยใครสนใจกับมานนะครับงัวเถื่อไรครับสี่้าบาทต่อรองเดยน้เอาตัวนี้่บไหรนี่ตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไรครั สามหมื่นันตัวนี้ดิี้สองหมื่นแปดอื่แล้วก็อีกตัวนั้นสิครับตัแมนนี่บ่อเอาาเอา้องใจแล้วก็เอาเิงลวคางวมาต่อร่องได้นะเอาเนาะเอาฝปกเพื่อโทวได้เอาศูนนึครับศูนย์กหนึ่งสามสามเก้าสามสามเก้าเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดากครับาจากไเลยครับมันมาตลาดเออ ยางต้องก็ละครับผมจ่วบรรยากาศรับที่รถมัวเพราะว่าเต็มหอกหอกนช่วงแบบบรรยากาศแน้ฮอนิซีมวงเสา้วขวนะครับพ่อเปิดตะเสาทั้งวดเถิดท่นงวดเถดหลหลายสวัสดีครับเอ้าครับผมอันนี้จะเปิดเท่าไหร่ล่ะครับนี่ เปิดสี่หมกเมือาเป็นหน่องเิได้เลียงยึดคืนนพอพัดกระไลนะครับสี่หมื่นหกเปิดสี่หมื่นหกก็เลยครับสี่หมื่นหกครับในไม่ใช่ตัวลำ วครับฮะใส่สีงแม่อยู่โอ้วแ่ที่ผุดเอาตัวนี้เนาะเปิดตัวนี้ตัวนี้แม่นมาาไกลๆกันอาีมันกับต้อนลองในร้านลานอีกเอาปากเทได้ละตูดเก้าสามครับูเก้าสามห้าสองสี่ห้าง่แปดสามเจ็ดเก้าแปดสามเจ็ดเก้าจากไรสีลหลาดครับทิลลาดทิลลาดทีสะเก็ดงงแย่ครับเอามันมาดนะดุนะครับผมเมลังบรรยากาศสนคกับตอนนี้รถทัวร์กำลังๆังัา เติมมเสือก็จะออกไปเทเ่นี้นะครับเพราะว่ามันเนียนับต้อบรรยาก,กาศของสนามไปกับมันเนียนผูกายางอย่างนี้กัน สวัสดีครับปลูกอันนี้ในบ้านสองตัวนะครับนโอ้ตยูพุนนี้อุ้นตัวนี้อันต้นแดงนี่เปิดเท่าไรครับเนี่นแดงเปิดเ้าแปดเ้าแปดอ่งครับเปิดเ้าแปดตัวงเดตัวขาวลยครับลูกขาวสามพันสองขาวสามนสอ ตอนล่องไหนทุกตัวล้พอลูกเนาะมีแนคครับมีแนเนาะพอลุกม่อยากใสครับขนมพ่ครอบลุมไพ่หรือเท่ากันละเนาะปลาเบอร์ทูได้พอลุกอะไรปลาปาเบอร์ทูนะครับเบอร์ทูมันศูนย แปดเก้ารุแปดเก้าแปดสี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ดส่เก้าเสเก้าจพนม้พานอพนลกเนาะมันหมานได้ครับเด้อขอบคุณทุกคนในหลายแมแมร่าแมแนด้นากาศไมัดเคืองคร่กาลองบรรยากาศปรษสนามครับ่วหลายผพอยางเงี้ยครับเอ้ามาอง่วเมียตัวหนึ่งเอาวมาดีครับครับเพื่อไลมาได้ครับซี่ิบแปดองไป จักเดือนหรอครับกต่รถพันหลอดสองค่ะทับหลอดหรือทับโตครับผมทับหลอดพ่อไดนครับหลงซสือพรลงื้อพรบอก รับประกันค้าทอ่าถอนบาน่ประกนทอน่ประกันทบทมาน้คครับผมครับเปิดเปิดตกก่อนีมืเทเลก่อนสี่มืนดค่ะี่นพี่อของรเก่งมาไปเรียนนะครับองมันเอสเคงันเอคนะครับพี่น้องเพื่นตุนานตะเรียงดครับยั่ี่ครับที่สอสี่นแปล ตัวรอกไหนเนาะป่าเพื่อโทษนะครับ088 0 099โอ้ยศูนย้ยาก้าน่งศน่นาออนยากใส่คสุดจากอำนาจจากจะเลื่อนเนาะเอามันนมานตลาดี๋ยซสาธุ้นไปเลยครับ ข่อยยางไปน้ำได้ละข้างนวยพี่น้องบ้งนะครับพ้อมมากอะพาออยากยางวัดไทยครับวัดไทยวัดไทยข้าทุพุนสวัสดีครับเอ้าอันนี้แม่ลูกว่าคำเนี เปิดไร่เไดีครับลูกคลายไปเลยไรไปเลยเหรอตามมืนหาแม่มันจริงเอาไรบ้าย่างแม่ที่กลัวไทเอาเเอาที่ีเอาเดียวคนเป็นนึงลูกคล้ายไปหลยครับคาไปเลค้ายไปาแ่นม่เ้ม่น้ำาเแม่น่น้ม่มัน้า่นมน้วาล่ัตมนมน แม่ลูกมากมากหน่อยเดี๋ยวลูกจคโตแล้วเอาสามเนี่ย่ามรถนั่งไปเลี้ยงอยู่นะครับรถได้อีกหลายปันเลยเอาเดี๋ยวคนอี่ขับมาหาอีกเนาะเอาป่าเบอรโตกันนะครับ 0ู4แปดซีซีฮะซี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 รสามเ็ดหกสามเสอสาะเ็ดสามสามเ็ดสามสามเ็ดสามนึ่งจากไซครับหน้ามุ่นนะครับิเนาะนครับมันหมานะครับเด้อเดี๋ยวบริการมาให้อ huh? yep. ีกตรงแม่ม yep. uh? hmm. yeah, yeah, yeah. yeah, mm. ันผมขออนุญาตงานต้องนะครับเด้อให้เครื่องลงมือกับทั้งตลาดนะครับแมวแม่หน่อยแต่่วนหมากม่จะหัวเถอน คุณหลายครับเาคุณหลายมันเป็นวงนะครับเรื่องค่คมแมทอืมฟังได้คับเต็มเลยคุณผเาที่ครับมันถามกลุ่นแม่นี่เปิดเทเลสครับมีมืัวครับพัวเทเลสครับคุณเจ้าองคุเจ้าฟองคุณเจ้าคุณครับผม ไป้วครับไปเนี่ยวดงกำลังเขากำลังข้มาครับคนส่วนมากกำลังลังไหลส่วนมากผริตกกได้ห่างครับมาส่วงว ัดีครับนะวันนี้เปิดเท่าไรล่ะวันนี้เปิดสามหมื่นครับสามหมื่นวนก่อครับผมสามหมื่นวนพี่อ้มองเพื่นได้ครับสามหมื่นชวนจะแบ่งตัวหลังเดซี่ครับขาย่สอขายสองเดีอตัวเดียวหนึ่งดเครับมาแต่ตัวดำดีตัวดำสามหมื่นสามพันห้าครับสามหมื่นสามพันห้าอยเดือดสามหมื่นสามพันห้าครับไตัดตวล็อกตัวตนหรอลตัวล็กเลากโทษให้หุ 086ครับ086 260 260 6949ครับ9949จากไซลุกยาโซนนี่ยครับจากจะโซนมาตลาดเด้อครับยอสดีครับไอ้โอ้ได้มากมีแต่ตัวเงีงๆมาซื้อกันครับซื้อแล้วบ่ครับผมซื้อแล้วทั้งสองตัวหลอดทั้งสองตัวโอ้ซื้อหลายประเด็ลยเปีดิบหาครับเปดชิบหา เปียน่หมื่นกว่าบาทเอาผมอ้มันหมนมันหนคืออยู่ครับเป็นตะเลียงอยู่ตัวเมีดำเท่าไรี่เอาเอาครับเป็นเลียงมันหมานเองามงามามั้งสตัวหล่ะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับครับผมครับครับครับผม <icana> ก็บรรยากาศไปเลยครับทั้งหมดอะไรทั euh ้งหมดไล่นเอตะไลห

อะไรไปพอขยันขึ้นกันดีกว่าน้องฝาเบอร์โต้เดาศูนย์หกสามศูนย์หกสามเจ็ดเจ็ดเจเจองหนึ่งนึ่งห้าห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดจากไซครับจากลอยสัครับจากรอยสักครับคันหมันตลาดน่ะอ่าาาเาาากาครับาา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 เาาาาาอยาาาา กดีครับเอาเถ้าแก่เท่าไรบ้างเราบวันนี้ว่าสี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบแปดเ้เป็นพอพันกันเลยครับเสืงอใดเป็นนไหได้แล้วครับสี่สิบแปดแ้บอกพี่นองเบ่งมาดถี่กันเปิดสี่สิบแปดยทำเพิ่หน่อยได้ไหเสื้อใดอนะครับเปิดสี่สิบแปด่น่องเป็นเป็นพอพันกันเลยครับสี่สิบแปดโอ้ยยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพกใสคำว่น้าไขทหารน้าทหารปาเบอร์โทษได้เอาหุ้นแปดหุ้นแปดุนแปดหแปดแปดเลยนแปดหก้นแปดหกแปดห้าแปดห้าเหนึ่งหนึ่งเจ็หนึ่งหนึ่งแปดเจ็แปดเโทษตามนี่เ้อพี่น้องเอเป็นตอเป็นพัดง้ยงามอยู่มาเถีสีแดงจีครึ่อยู่เบิ่งซ่งุ้นคืลูกลูกตัวไหนนี่ แต่เบิ้งเบิ่ยเบื้งเบิ้งต่างนี่คือซี่ว่าอยู่ดีกันต่างขึ้นซี่ครับผมครับครับอ้าวมันมาได้ครับเรือขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเข้ามาเกะชับพี่น้องคุณครับครับชัดพี่รบสนใจนะครับนี่นะ ตลาดเชียงหวางครัเป็นมืองจังหวัดจังโสทอนห้อนะครับนีอเป็นมือขายงวดผูกนะครับส่วนลายงวดแม่เล็กหน่อยสามารถมาแก้มืาอื่นหลายคนเป็นงวดสารพัดกับส่วนมากของงวดแม่งวดงวดข่มงวดเถิ็มีหน่อยมืออื่นแต่เหมือนเป็นมือมาขายงวดเถิดครับเปิดตลาดสี่โมงสองสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ทอดนี้ครับเพราะพี่น้องอยุติไม่แห้งขักแป้งกันไปควบแก้มยาดีควบขายยามี Buat dia kebasaan dia.